สวัสดีครับ พบกับการรีวิวตลาดนะครับประจำทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับผมทุกๆอาทิตย์ขออภัยนะครับวันนี้นะครับก็จะพยายามทำให้ไม่เกินสิบนาทีนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องยาวจนเกินไป เรามาเข้าเนื้อเนื้อกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้สำหรับ Set Index นะครับอันนี้ทุกท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกราฟเทคนิคเนี่ยในแนวโน้มหลักนะครับ คือการเป็นขาลงนะครับด้วยว่าถ้าหากว่าดูในส่วนของ มันนะครับก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันตัดลงมาละนะครับแล้วก็มีความพยายามที่จะตัดขึ้นครั้งช่วงแรกๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ก็สุดท้ายก็ตัดลงอยู่ดีนะครับแล้วก็ยังคงตัดลงอยู่นะครับแล้วก็ต่ำกว่าศูนย์แล้วนะครับก็บอกว่าเราอยู่ในแนวโน้มของขาลงนะครับแต่ที่ในช่วงที่ผ่านมามีการเด้งได้ดีในกราฟทางเทคนิคเนื่องจากว่าตัวของ Set Index ในกราฟมันเนี่ยทำให้ตัวค่าเฉลี่ยอขออภัยเครื่องมือตัว อาร์ เอส ไอ นะครับลงไปแตะระดับต่ำกว่า Oversold นะครับก็คือต่ำกว่าระดับ สามสิบ เลยทำให้เกิดจุดเด้งขึ้นนะครับที่เราเรียกกันว่าการ rebound นะครับ แนวโน้มหลักถ้าหากเราไปดูที่ Week นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าก็เช่นเดียวกันนะครับการ rebound เกิดขึ้นจากการที่ Week และ Month อยู่ระดับ Oversold นะครับแล้วมีการดีดกลับขึ้นไปซึ่ง การ rebound นะครับสิ่งที่เราอยากรู้คือการ rebound จบหรือยังนะครับ แต่ทีนี้นะครับจบหรือไม่นะครับในรอบนี้อย่าไปพยายามใส่ใจเรื่องนั้นให้มากนะครับเนื่องจากว่าหากเราคาดการเรื่องของเป้าหมายพอมันไม่ถึงเราก็จะทำอะไรไม่ถูกนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เราพยายามโฟกัสหรือใส่ใจนะครับกับกลยุทธ์ในแต่ละจังหวะหรือแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดีกว่านะครับในรอบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากเซตขึ้นมา สามร้อย จุดนะครับก็อาจจะเกินกว่านั้นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากันก็ขึ้นมาสามร้อยจุดสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่เราจะเตรียม action คือกลับไป ดูที่ระดับ Daily นะครับ ท่านจะเห็นว่าตัวระดับ Daily นะครับของ Set Index นะครับก็ rebound มาค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับผมก็ หลังจากการ rebound ที่ผ่านมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันมีการเปิดกระโดดครับ นะครับมันมีการเปิดกระโดดนะครับในช่วงท้ายๆซึ่งมันขึ้นมานานแล้วนะครับแล้วก็จู่ๆมีการเปิดกระโดดเพื่อทำ New High แล้วปริมาณการซื้อขายเยอะด้วยคือ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านนะครับดังนั้นพอมันขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว จู่ๆนะครับก็มีแท่งแดงคือแท่งเทียนสีแดงปะลงมา volume เจ็ดหมื่น ก็ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยเช่นเดียวกันเราก็ตีความว่าเอ้าที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นแรงขายนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือนะครับตัว gap นะครับซึ่งจะเป็นความเชื่อนะครับในส่วนของผมเองแหละหรือใครดูตำราหลายๆเล่มก็จะจะเห็นว่าในหลายๆท่านที่เขียนก็จะบอกว่า gap เนี่ยเป็นแนวรับนะครับ แนวต้านที่มีความสำคัญและแข็งแรงนะครับเนื่องจากว่าการเปิดกระโดด gap นะครับไม่ว่าจะโดดขึ้นหรือโดดลงนะครับปริมาณการซื้อขายมันจะสูงดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ควรที่จะลงไปแทง gap นะครับเพราะว่ามันอาจจะบ่งบอกว่าระวังนะระวังแนวรับตรงนั้นหรือแนวต้านตรงนั้นจะพังไปนะครับดังนั้นนะครับในเมื่อรอบนี้มีการวิ่งขึ้นมาแล้วแทง gap นะครับสิ่งที่เราต้องทำผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องลงไปเลยนะไม่ใช่อย่างนั้นผมกำลังหมายถึงว่ากลยุทธ์ที่เราจะต้องทำก็คือเป็นการลดพอร์ตลงนะครับแปลว่าเล่นเก็งกำไรให้น้อยลงกว่าเดิมอีกนะครับโฟกัสหุ้นเป็นรายตัวอีกนะครับเนื่องจากว่ามันยังมีระดับแนวรับอื่นที่เราต้องระวังเช่น บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับบริเวณ หนึ่งสองห้าสองจุดสอง นะครับก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนะครับให้ท่าน mark ไว้เลยว่าการที่หลุดบริเวณนี้ เลิกเล่นก่อน นักเก็งกำไรเลิกเล่นก่อนส่วนนักลงทุนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ยังมีโอกาสให้เก็บหุ้นในราคาที่สมน้ำสมเนื้ออีกนะครับเนื่องจากว่าท่านคงเห็นใน Facebook นะครับในรายการต่างๆเขาก็พูดถึงเรื่องของ forward พี อี ของเราเนี่ยแพงมากๆนะครับซึ่งถ้าเกินบริเวณบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมาเนี่ยเราอยู่ P forward พี อี ประมาณ สิบแปด เท่าถ้าไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ อันนั้น สิบเก้า เท่าเลยนะครับซึ่งแพงที่สุดเลยนะครับในภูมิภาค จะแพงระดับโลกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจแต่เมื่อมันถือว่าแพงดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต้องระมัดระวังนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปสนใจในเรื่องอื่นนะครับผมถัดไปนะครับอ่ะผมสรุปตรงนี้ก่อนก็คือว่าถ้าหากเป็น Set Index นะครับ Set Index ให้ท่านรู้ไว้ก่อนว่าตอนนี้เรามีการถอยลงมาหลุดบริเวณแนวรับสำคัญจุดแรกคือ หนึ่งสามศูนย์สี่ ดังนั้นลงไม่ลงไม่รู้แต่รู้ว่าต้องระวังตัวแล้วนะครับผมอันที่สองคือถ้าหากว่ายังคงจะเล่น rebound กันต่อไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ในตอนเย็นทุกๆวันก็ไม่ควรปิดหลุดนะครับแต่ว่า ท่านสังเกตเห็นอะไรไหมครับถ้าหากเป็นบริเวณนี้ท่านจะเห็นได้ว่าตัวของ ที่มันลงมาตรง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มันจะรับด้วยเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน คือเส้นสีเขียวๆเล็กๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้แหละครับ เห็นไหมครับ แต่ละครั้งที่มันลงไปมันเด้งตลอด คือเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน ดังนั้นรอบนี้ก็เช่นเดียวกันครับ นอกจาก หนึ่งสองแปดศูนย์ แล้วนะครับ ก็สามารถย่อแล้วขึ้นต่อได้แบบสวยๆ ก็คือเส้น สิบ วัน หากวันไหนมีการปิดหลุดเส้น สิบ วัน ต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าผีผามนะครับ ก็พยายามให้ดี แต่สุดท้ายนะครับ หากหลุด หนึ่งสองห้าสอง เลือกเล่นก่อนนะครับ สำหรับนักเก็งกำไร นะครับ ของผมเองเนี่ยในส่วนของ Set Index ก็สรุปประมาณเท่านี้นะครับ เข้ามาต่อในในส่วนของหุ้นรายตัวนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะของจุดเฝ้าระวังเสียมากกว่านะครับ เริ่มต้นด้วยหุ้นที่ผมชื่นชอบโดยตลอดนะครับ แล้วก็เล่นโดยตลอดก็คือ GPSC นะครับ ตัว GPSC นะครับ ยังคงเป็นชัดเจนนะครับ มี New High เรื่อยๆนะครับ ยกโลเรื่อยๆนะครับ ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ด้วยเซ็ตมันค่อนข้างตึงตัว เราก็จะมีจุดเฝ้าระวังว่านะครับ หากเซไอตัวของ GPSC เนี่ย มีการปิดหลุดนะครับในช่วงเย็นนะครับ ต่ำกว่า เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า นะครับ ก็ขายทำกำไรไปก่อน หรือใช้เส้น สิบ วันก็ได้นะครับ แต่หากมีวันไหนก็ตามนะครับ ที่ปิดหลุด เจ็ดสิบเอ็ด อันนี้อยากให้ท่านพักก่อนนะครับ สำหรับการเก็งกำไรนะครับ ส่วนการลงทุนไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะมันซื้อไม่ได้อยู่ละ พี อี ระดับนี้นะครับ ลองไปเช็คที่เซ็ตได้แพงมากนะครับ เอาละถัดไปจะเป็นตัวของ BCPG นะครับ BCPG นะครับ ก็ยังคงเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมามีสัญญาณของอ่าขออภัยวันพฤหัส มีสัญญาณของการปรับฐานนะครับ คือแท่งแดงวอลุ่มเยอะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเผื่อใจไว้ว่า หากวันไหนนะครับ มีราคาปิดที่ต่ำกว่า สิบหกจุดสาม ก็ควรจะ take profit ไปนะครับ ไม่ต้องฝืนนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีอาการนะครับ ปิดหลุด สิบห้าจุดแปด นะครับ ก็ ขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับ อย่าไปสนใจอะไรว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม ต่อไปนะครับ ถัดมา EA นะครับ EA อันนี้นี่ก็ทำผมเสียฟอร์มไปเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่ามันก็มีการขึ้นเลยนะครับ แนวต้านนะครับอยู่ สี่สิบ นะครับ สี่สิบจุดสองห้า สี่สิบจุดห้า ถ้าเป็นราคา high แต่ตอนวิ่งขึ้นไปเนี่ยทำ new high แล้วนะ แต่ปิดไม่ได้ครับ ก็กลายเป็นสัญญาณขายก็บอกว่า EA อยู่ในช่วงของการ sideway จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ แต่หากใครเข้าไปเล่นนะครับ ให้รู้ไว้ก่อนนะครับ ว่าวันไหนก็ตามราคาปิดต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ต่ำกว่านะ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เลิกเล่นนะครับผม แล้วก็มานั่งดูการเก็งกำไรต่อไป ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ BGRIM นะครับ หุ้นยอดนิยมนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ ยังไม่ได้มีการ put stop loss นะครับ แต่ก็จะมีจุดเฝ้าระวังสำหรับการ take profit ไว้ว่านะครับ ราคา low ของแท่งเทียนใหญ่ๆ ตรงเนี้ยก็ไม่ควรหลุดแล้วนะนะครับ ก็คือบริเวณ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ หรือถ้าหากมีการเปิดกระโดดหรือทำรูปแบบลักษณะไหนที่เรียกกันว่าสัญญาณขาย ในในกราฟแท่งเทียนก็แนะนำขายนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ การรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ ก็ใส่กันเนื้อๆเลยครับผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้ฟังนะครับ แล้วก็วางแผนของตัวเอง การที่ทำเหมือนผมหรือไม่เหมือนผมไม่ใช่นัยสำคัญนะครับ เพราะว่าแต่ละคนมีสไตล์ที่แตกต่างกัน แต่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นถึงจุดที่มีนัยสำคัญนะครับ เพื่อแจ้งให้กับลูกค้านะครับผม ยังไงก็ ผมนะครับก็จะพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะแนะนำลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุน ขอบคุณครับ